สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูเจมส์ในรายวิชาดนตรีอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูก็พาเด็กๆท่องโน้ตเพลงแมงมุมลาย เด็กๆท่องได้หรือยังเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองทบทวนเนื้อหาการท่องโน้ตเพลงแมงมุมลายในสัปดาห์ที่แล้ว พร้อมกันนะครับ ไปกันเลย โด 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 เล มี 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 เล โด เล มี โด มี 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 ฟา ซอน ซอน ฟา มี ฟา ซอน มี โด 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 เล มี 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 เล โด เล มี โด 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 เล มี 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 เล โด เล มี โด ในคลิปนี้นะครับ คุณครูเจมส์ก็มีเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นมาฝากเด็กๆนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ คีย์บอร์ดเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดเสียงจากการใช้นิ้วมือของเรากดลงไป ก็จะทำให้เกิดเป็นเสียงดนตรีขึ้นมานั่นเองนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้คุณครูเจมส์ก็จะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับมือของเรานั่นเองและนิ้วต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับมือของเรากันเลยครับ มือซ้าย มือขวา อ่า เรามีสองมือนะครับ ก็คือมือซ้ายและมือขวานั่นเอง คุณครูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับนิ้วมือทั้งห้านิ้วของเราในมือขวานะครับ มาเริ่มที่นิ้วแรกเลยก็คือนิ้วโป้ง นิ้วที่สองก็คือนิ้วชี้ นิ้วที่สามก็คือนิ้วกลาง นิ้วที่สี่ก็คือนิ้วนาง และนิ้วสุดท้ายนิ้วที่ห้าคือนิ้วก้อยนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูเจมส์ก็มีเพลงเกี่ยวกับนิ้วมือทั้งห้ามาฝากเด็กๆด้วยนะครับ ให้เด็กๆนะครับ ร้องเพลงฟังเพลงและทำท่าทางไปพร้อมๆกับคุณครูเจมส์นะครับ เพราะว่าเราจะได้ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กๆในนิ้วมือของเราแต่ละนิ้วเราจะได้มีแรงกดนิ้วมือลงไปเพื่อให้เสียงดนตรีเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กๆในนิ้วมือของเรากันเลยครับให้เด็กๆทำท่าทางไปพร้อมๆกับจังหวะของดนตรีนะครับ ทำท่าเหมือนกับคุณครูเจมส์เลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ
นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วชี้ อยู่ในนิ้วชี้อยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ในนิ้วกลางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วนางอยู่ในนิ้วนางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ในนิ้วก้อยอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีมือฉันอยู่ในมือฉันอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี
เก่งมากๆเลยนะครับเด็กๆ คุณครูเจมส์อยากให้เด็กๆฝึกขยับนิ้วบ่อยๆนะครับเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กในนิ้วมือนิ้วต่างๆของเรา เราจะได้มีแรงกดคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ แล้วพบกับคุณครูเจมส์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ